สานฝันปันโชค ฝันว่าฝนตกพร้อมกับมีเสียงฟ้าร้องหรือฟ้าผ่า หมายความว่าอย่างไรดูคำทำนายพร้อมเลขเด็ดที่นี่ ฝันว่าฝนตกพร้อมกับมีเสียงฟ้าร้องหรือฟ้าผ่า ทำนายทายฝันว่า เป็นสัญญาณเตือนว่ากำลังจะมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ โดยเฉพาะเรื่องการลงทุนและธุรกิจอาจจะเกิดวิกฤตครั้งใหญ่ ดังนั้นช่วงนี้ให้หมั่นเสริมดวงชะตาและหลีกเลี่ยงการทำความรู้จักคนใหม่ๆ เพื่ออาจจะเจอคนที่เข้ามาคุยเพื่อหวังผลประโยชน์หรือเข้ามาหลอกลวง ฝันว่าฝนตกพร้อมกับมีเสียงฟ้าร้องหรือฟ้าผ่า เลขนำโชคเลขเด็ดสองตัว หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง ฝันว่าฝนตกพร้อมกับมีเสียงฟ้าร้องหรือฟ้าผ่า เลขนำโชคเลขเด็ดสามตัว เก้า สี่ แปด รับชมคลิปจบแล้วรบกวนช่วยกดติดตามและอยากให้ทำนายฝันอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ